ช่วงนี้
เรียกพี่อ้วนเชียว
ครับ
มีเวลาไปสวีทกับพี่แกน
อ่ะเราไม่ค่อยได้เจอกันเลยครับแต่ว่านัดกันไว้แล้วว่าอาทิตย์หน้าเราต้องไปกินปิ้งย่างกัน
เออ
อะไรอย่างนี้
เป็นสายกินกันอย่างนี้เหรอ
ใช่ผมไม่ใช่สายกินหรอกจริงๆจริงๆผมพยายามจะลดแล้วแต่เขาต่างหากที่เป็นสายที่ชอบทาน
อืมไม่ได้เจอกันนานแค่ไหน
ก็ อาทิตย์ละครั้ง
อืม
ส่วนใหญ่จะเป็นอาทิตย์ละครั้ง
ไม่ได้นานนะอย่างช่วงโควิดนี่เจอกันน้อยลงไหม
ช่วงโควิดนี่แทบไม่เจอเลย
อืม
ไม่เจอนานแต่ว่ามีมาเจอกันบ้างแล้วเป็นอาทิตย์ละครั้งสองครั้งอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็ห้างหน้าบ้านคุณอะไรอย่างเงี้ยใช่เป็นแนวห้างหน้าบ้านคุณ
เออ อืมสายกินนี่ก็คือใครเป็นคนเลือกครับแกนเป็นคนเลือกเหรอว่าจะต้องไปกิน
เออ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแกนแต่ว่าเร็วๆนี้ดูเป็นเรื่องใหญ่มากเลยเร็วๆนี้ผมเป็นคนนัดร้านปิ้งย่าง
อ๋อ
ผมกินเยอะอยู่แล้วกินเยอะออกเยอะอยู่แล้ว
อืม
ก็คืออยากออกเดทอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่ครับ คือผมไปเคยไปทานร้านนี้แล้วนะครับ
อ๋อ
โอเคนะครับผมเคยไปทานร้านนี้มาแล้ว
เออจะไม่ถามแล้ว
แล้วผมอยากแนะนำเขาว่าร้านนี้มันอร่อยครับ
อ๋อแนะนำที่บ้าน
อืม
ใช่อ๋อ
เลย
ใช่ครับชวนไปด้วยกัน
อืม
กินเก่ง
คนรู้จักน้อยไป
อืมกินเก่งกว่า
คนเนี้ย
เด่นอีกเหรอ
จะบอกให้วันแรกในการทานข้าวกันวันแรกในการทานข้าวกันนะครับผมมันเป็นข้าวต้มปลา กินปลาไปสองชิ้นข้าวไม่แตะ แต่พอผ่านไปทุกวันนี้เนี่ยโอ้โหกินเยอะกว่าผมอีก
อ๋อ
ใช่เขาทานเยอะมาก
เรียกว่าไปบุฟเฟ่ต์สองเราสองคนเราคือคุ้มอ่ะ
ใช่เขาจะเป็นสายกินรสจัด
อืม
ส่วนผมจะเป็นคนกินรสจืด
เอออย่างเราเวลากินเยอะเราก็แบบออกกำลังกายเยอะเรามีบอกแกนไหมว่ากินเยอะจะต้องออก
เขาออกกำลังกายอยู่แล้วครับ
อืม
วิ่งเวลาโทรไปเวลา FaceTime นี้ก็จะเห็นเขาเหงื่อออกเต็มหน้า
เออ
ก็คือบ้านเขาอ่ะจะเป็นเหมือนบันไดสูงหรืออะไรไม่รู้เหมือนกันเขาจะวิ่งขึ้นวิ่งลงบันไดอย่างเงี้ยผมก็จะเห็นเขาวิ่งขึ้นวิ่งลงบันไดแล้วคุยไปอะไรเงี้ย
เขาปรึกษาเรื่องการออกกำลังกายเราไหม
ไม่ครับ <laughs> ก็แปลกก็น่าแปลกใจเหมือนกันสงสัยแบบประมาณว่าเขาจะเป็นคนที่มีแนวทางของตัวเขาชัดเจน
เพราะเราก็น่าแบบ เขามีเวของตัวเอง
ใช่เขาจะรู้ว่าเออเขาออกยังไงเขาจะต้องการหุ่นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็เจอกันช่วงนี้กลับมาเจอกันบ่อยมากยิ่งขึ้นอย่างรูปคู่อะไรประมาณนี้เรามีถ่าย
กำลังคิดอยู่นะว่าเอออยากถ่ายรูปคู่อยู่เหมือนกันแต่ว่า
เออ
มันไม่มีโอกาสนะครับวันไหนที่เขาแต่งตัวสวยๆผมก็จะแต่งตัวไม่หล่อ
อ๋อคิดว่าจะขอ
เออ
วันไหนผมแต่งตัวดีๆเขาก็แต่งตัวไม่สวย
แต่งงาน อืม
แล้วก็จะสลับกัน
อย่างรอบนี้คือจะต้องนัดแต่งตัวดีๆกันไหมเออปิ้งย่างกันไหม
ไม่จริงๆจริงๆผมอะไม่ต้องแต่งตัวก็ดูดีครับ
โอ้
เออ น่าเกลียด
หยอกหยอกหยอก
เออ มีถ่ายเก็บกันบ้างกันไว้บ้างหรือเปล่ารูปคู่ของเรา
ไม่ค่อยเลยครับ
อืม
คืออยาก <clears throat> ให้ทุกคนได้เห็นแกนเวลาไปหาอะไรทานมากเลย
เออ
คุณไม่ต้องเลยมือถือหรือกล้องอะไรมันจะเหมือนไม่มีในโลกนี้เลยเขาจะมองของกินอย่างเดียว
อ๋อแสดงว่าเขาไม่สนใจเรื่องไอ้พวกแบบเก็บไว้เป็นที่ระลึกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เขาจะสนใจ ไม่เขาจะสนใจเรื่องของกินเป็นแบบมากเขาโอ้โหอันนี้ดีอันนี้ดีเขาจะแบบสมาธิเขาจะแบบไม่มีอะไรรอบข้างเลยเขาจะโฟกัสเฉพาะของกินอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืม
อืม
ไม่หรอกมันก็ในโอกาสดีกว่าเนื่องในโอกาสดีกว่าเพราะว่าเราก็แบบว่า ไม่ค่อยได้ซีเรียสเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว
กลัวคนจะเข้าใจผิดไหมว่าพอเราไม่ลงรูปคู่อย่างเงี้ยเออห่างเหินกันไหม
มันห่างอยู่แล้วนะเอาจริงๆคบแบบนี้ก็ห่างอยู่
เออ
ห่างไปทาง
แล้วเพราะว่าเราต่างคนต่างแบบว่าซีเรียสเรื่องงานมากที่สุด
อืม
อย่างสมมติถ้าแกนเขาทำงาน ประมาณ3-4 วันน่ะจะไม่เจอกันเลย
อืม
ต่อให้นัดกันยังไงก็ต้องแคนเพราะเขาต้องเตรียมตัวทำงาน ผมก็เหมือนกันเวลาผมทำงานก็ประมาณ3-4 วันเหมือนกัน ก็เจอไม่ได้ผมก็ต้องเตรียมตัวหน้าหุ่นบท ทุกอย่างเตรียมการทำงาน อย่างมาก4 วันอะไรเงี้ยใช่ใช่
อืม
เราจะแบบไม่มาเจอกันก่อนทำงานอะไรเงี้ย
ตอนนี้กี่ปีแล้วครับอ้วน
ตอนนี้ผมอายุ26แล้วครับ
ไม่ใช่ค่ะ
คบ
ไม่ใช่
ก็ถามให้มัน
กัน
คบกันมา
เนี่ยนักข่าวคนนี้อีกแล้วเห็นไหม
เออ
นักข่าวคนนี้อีกแล้วก็ประมาณ3
ดูแลหน่อย
ปีครับ
อืม
เออเอ้ยอาถรรพ์นะ
รับรื่นเนาะ
ฮะ
มันเป็นอาถรรพ์นะ
อาถรรพ์นะ
เออ
เอาจริง3 ปีอาถรรพ์จริงฉันไม่
357
เนี่ย
ได้ใส่ร้ายเธอ
357
เนี่ย
ใช
เรากลัว
อ๋อเหร่อไม่ไม่ไม่
เออ
คนเรามันจะรักก็รักจะเลิกก็เลิกธรรมชาติไม่ได้ซีเรียส
เออแสดงว่าเราไม่
เราไม่ซีเรียสกับเรื่องนี้เนาะ
เรื่องนี้เลยนะ
ใช่ถ้ามันจำเป็นมันมีเหตุจำเป็นจริงแต่ถ้าไม่มีเหตุจำเป็นก็คงแบบแย่
อืม
อืม
แต่ถ้ามีเหตุจำเป็นมันก็ต้องเข้าใจ
ตอนนี้ก็คือ happy แล้วก็ราบรื่น
happy ราบรื่นเป็นอย่างดีครับ
สำหรับแกนคือคนที่เราคบนานสุดเลยไหม
เออ
ครับครับใช่ครับ
<laughs>
มันคือยังไงมันไลฟ์สไตล์มันตรงกันเหรอเด็ก
มันชิลอ่ะพี่
เออ
คือแบบ คือมันได้ทำอะไรของตัวของตัวเองไงที่เราชอบอย่างบางทีเรามีแฟนไม่ได้ว่าใครนะแต่แบบมันเป็นธรรมดาของคนที่เป็นแฟนกันบางคนแบบมีแฟนไปแป๊บเขาก็จะแบบ มีไปเที่ยวมีไปอะไรอย่างเงี้ยซึ่งการทำงานจริงๆอ่ะถ้าเราได้ไปเที่ยวไปอะไรเงี้ยมันอาจจะแบบ มันอาจจะลืมงานที่เราเตรียมไว้อะไรเงี้ยมีเดี๋ยวต้องไปนั่นเดี๋ยวต้องไปนี่เดี๋ยวต้องทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบ ไลฟ์สไตล์ตรงกันแหละอาจจะใช่เพราะว่าต่างคนต่างต้องการเวลาของตัวเองต้องการเวลาส่วนตัวของตัวเองอะไรเงี้ยมันก็เลยไปด้วยกันได้
ก็เลยเป็นคู่รักสายชิลไปเลย
สายชิลไปเลย
เออไออีกเรื่องหนึ่งถามถึงเรื่องปฏิทินช่องสามหน่อยอ้วนครับ
ครับ
คือเรามีส่วนในปีนี้เรามีส่วนร่วมใน
ผมยังไม่ทราบเลยครับ
เออ
เขาจะถ่ายกันแล้วเหรอผมยังไม่ทราบเลย
เออแต่ว่าอ้วนเห็นดราม่าไหมมันก็จะมีดราม่ามันตอนนี้มันเกิดดราม่าขึ้นมา
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกได้ถ่ายไม่ได้ถ่ายไม่เป็นไรเราได้ทำหน้าที่เราเป็นเด็กในสังกัด
อืม
อืม
เขาเราเป็น ลูกจ้างอ่ะเวลาไปไหนมาไหนเขาเขียนอาชีพอะไรผมก็เขียนลูกจ้างลูกจ้างประจำอย่างเงี้ยก็เป็นลูกจ้างเขาอ่ะเขาจะให้ถ่ายเขาจะไม่ให้ถ่ายมันก็เป็นสิทธิ์ของเขา
ก็เป็นเหมือนพนักงานอะไรอย่างเงี้ย เออ
แล้วก็ถ่ายตลอดครับเป็นความแบบขอบคุณผู้ใหญ่อะไรเงี้ย
ปีนี้ก็แล้วแต่แหละเนาะถ้าเกิดเขาจะเป็นคอนเซปต์อะไรอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
แล้วแต่เลย เออแล้วแต่เลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรจริงๆจริงๆไม่เป็นไร
ถ้ามีการเปลี่ยนคอนเซ็ปต์ต่างๆเกิดขึ้นก็ไม่ซีเรียสใช่ไหม
ก็ไม่ซีเรียสมันเป็นหน้าที่อ่ะพี่เขาคงไม่สั่งให้เราทำอะไรที่แย่ๆหรอก
อืมแต่เขายังไม่มีการทับทามคิวอะไรอย่างนี้มายังไม่มีการบอกอะไรใช่ไหม
ใช่ยังไม่มีการห้ามทำคิวนะ ใช่ครับใช่
สัญญาช่องเราเหลืออีกเยอะไหม
เพิ่งต่อไป
อืม
เพิ่งต่อไปครับผมเพิ่งต่อไป5
ต่อไป
ปี
อ๋ออยู่กันยาว
ยาว
ใช่ครับ
ๆอืม
เพิ่งต่อไป5 ปี
มีข้อเสนออะไรใหม่ๆจากทางผู้ใหญ่ให้เป็นพิเศษไหมครับ
เขาจะให้เงินพันล้านครับ
เลิศแบ่งด้วยนะ
เราเลยเขาไม่ได้มีข้อเสนออะไรเพราะว่าเราก็รู้สึกว่า
อืม
คือเข้าวงการมาแรกๆเราทำตัวแย่เราทำตัวไม่ดีเราเล่นละครไม่ดีเราทำอะไรไม่ดีแต่ผู้ใหญ่เขาให้โอกาสอะ
เออ
วันหนึ่งเราเริ่มพัฒนาตัวเองขึ้นอาจจะยังไม่ได้ดีมากแต่เราไม่ต่อสัญญามันก็ยังไงอยู่
อืม แล้วเหตุผลนี้ไหมเขาแบบเหมือนเป็นการแบบสร้างเราให้กลับมากับเนื้อกลับตัวเราก็เลยต่อสัญญายาวเลยเหตุผล
ไม่ใช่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 เพียงแต่ผมหมายถึงว่าเขาให้โอกาสอะไรอย่างเงี้ยเขาให้โอกาสเรามาตั้งเยอะ นะตอนนั้นต่อสัญญาเราก็ต่อแหละ
เออคือไม่ลังเลเลยเนาะ
ใช่ ก็
ตัวอ้วนเอง
ถามว่าความลังเลคืออะไรความลังเลคือความไม่รู้ ความไม่รู้ว่าต่อหรือไม่ต่อมันคืออะไรเราไม่รู้เอาอย่างนี้ดีกว่าเราไม่รู้ว่ามันคืออะไร
เธอไม่รู้สึกอะไรบ้างเหรอกับการที่แบบนักแสดงหลายๆหลายๆคนตอนนี้คือถ้าหมดสัญญาคือไม่ต่อเป็นอิสระไปหรือว่าไปเซ็นกับช่องอื่นอย่างเงี้ย
อืม ช่วงนี้แบบ คนอิสระกันเยอะขึ้นเลย
เออ
ไม่เฉยๆเพราะว่าผมอยู่ที่นี่เขาก็มี มีงานให้ผมทำตลอดอยู่แล้วใช่เขาก็มีงานให้ผมทำตลอดอยู่แล้วใน
ต่อเนื่อง
character ของผม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ยังภักดีกับช่องสามเนาะ
ก็
รักแหละ
ก็รักแหละมันเป็นมันอบอุ่น
รักแหละรักช่องสาม
คือไว้ใจนักข่าวแก๊งนี้ไม่ได้เลยบางทีจะยิงคำถามมาแล้วไปเขียนข่าวอีกแบบหนึ่งที่แบบว่า
ไง ตีนะ
ก็ยังภักดีไงยังภักดีและยังรักกับช่อง
เออ ใช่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 
อบอุ่น
สาม
ใช่ใช่
โอเค